คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนข้าวหอมมะลิทำให้คนศรีสะเกษรวยเด้อ <laughs> สิบอกให้
อย่าลืมของดีเมืองศรีสะเกษท่องเที่ยวทั่วเขตและเพื่อความสุขใจ เที่ยวเพื่อปลดทุกข์และถึงมุกดาหารชายแดนอีสานและเป็นถิ่นเมืองไทย ใครว่าอีสานละกันด้านเหี่ยวแห้งน้ำใจบ่แรงขอจงเชื่อใจ ท่องเที่ยวอีสานและอาหารอร่อยส้มตำลาบก้อยเที่ยวไปกินไป
ฟ้าดินรู้ว่าขณะนี้เราอยู่กันที่บ้าน อบต.ดู่อำเภอราศีสไลยจังหวัด <laughs> สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีมีการนำพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าจากอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราไปปลูกที่สุรินทร์และศรีสะเกษปรากฏว่าวันนี้ข้าวหอมมะลิไปเติบโตและงอกงามให้ผลผลิตดีทั้งสองจังหวัดและภาคอีสานโดยเฉพาะที่ศรีสะเกษได้รับ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ระบบกระบวนการผลิตนี่เราจะทำในระบบของนาแปลงใหญ่ นะครับและใช้นาหยอดนะครับตรงนี้จะลดต้นทุนการผลิตนะครับทำให้เกษตรกรนี่เดิมนี่ผลิตข้าวหอมมะลินี่ได้อยู่ประมาณ
อืม
สี่ร้อยถึงห้าร้อย ถังต่อไร่นี่พอเราทำระบบนี้นี่ข้าวก็กอใหญ่
อืม
นะครับผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเป็น หกร้อย เจ็ดร้อย ถังต่อไร่นะครับซึ่งเป็นแนวทางตรงนี้เราได้ทำปีนี้นี่ จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่มีนาแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ยถึง สิบหก แปลงกินพื้นที่นี่ หกหมื่นห้าพัน ไร่
โอ้ครับ
นะครับซึ่งอันนี้นี่ก็จะแต่นาแปลงใหญ่ทั้งหมดนี่ก็จะเริ่มกระบวนการที่จะทำให้เป็นข้าว จี เอ พี เพื่อนำไปสู่ข้าวอินทรีย์ต่อไป
อืม ครับ
นะครับเรามีเป้าหมายว่าจังหวัดศรีสะเกษของเรานี่เป็นเมืองเกษตรอินทรีย์บนวิถีแห่งความพอเพียง
อืมอืม
ข้าวที่ท่านว่าเนี่ยนะฮะ มันจะกอใหญ่ได้ยังไงที่ท่านพูดเมื่อกี้นะฮะ
คือเป็นอย่างนี้พอระบบนาหยอดนี่เมล็ดพันธุ์นี่แต่ที่เราจะใช้
ทำระบบไหน
อืมอืม
หลายๆกิโลนี่
ครับ
มันก็ใช้จำนวนน้อยลง
อ่าลดทุน
แต่แทนที่จะทำนาหว่านแบ่งไปนี่หรือนาปักดำนี่ต้องใช้หลายๆคนแต่ว่าพอนาหยอดปุ๊บนี่ระยะความห่างความอะไรต่างๆนี่เพราะนั้นการดูแลรักษานะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
ขั้นตอนต่างๆนี่
อืม
มันจะทำให้ไม่เปลืองเมล็ดพันธุ์พอไม่เปลืองเมล็ดพันธุ์นี่
ต้นทุนลด
นะครับ ต้นทุนมันลดพอต้นทุนลดนี่แล้วกอข้าวนี่นะครับมันก็ไม่แย่งกันถ้าหว่านเนี่ยมันลุกขึ้นตรงไหนไหนแต่ตอนระบบหยอดปุ๊บนี่
ครับ ครับ อ่า
ผลผลิตมันก็สูงขึ้นเพราะกอข้าวนี่มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอย่างนี้แล้วผลผลิต
อืม ครับ
ต่อไร่นี่มันเห็นชัดเพราะปีปีที่แล้วมีการประสูจน์แล้วว่าจากเกษตรกรเดิมผลิตได้สี่ร้อยอย่างมากนี่ไม่เกินห้าร้อยถังต่อไร่นี่ขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยถังต่อไร่
ครับ อ๋อครับครับ
นี่อย่างเงี้ยมันมันชัดเจนนะครับเป็นแนวทางอย่างนี้เพราะนั้นระบบนาหยอดนาแปลงใหญ่ซึ่งกระทรวงเกษตรหรือรัฐบาลเขาก็ส่งเสริมอยู่เนี่ยเราก็จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทำอย่างจริงจังและหวังที่จะเห็นว่าข้าวอินทรีย์นะครับข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของจังหวัดศรีสะเกษของเรานี่ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งนี่ผมสามารถพูดได้ว่าข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของศรีสะเกษนี่เป็นเบอร์หนึ่งที่ส่งขาย
อ่า อืม ครับ ครับครับ อืม
ไปยังยุโรปอเมริกาต่างๆทั้งหลายเนี่ย
อืม อืม
โอศรีสะเกษสองเหตุใช่ไหมจอมขวัญบางคนว่าอย่างนั้นบางคงท่านเถียงโต้ก็มี แต่เมืองชายแดนนามศรีสะเกษแห่งนี้เขาอุดมไปทุกที่จะไม่มีแล้วความยากจน สรุปได้ดังนี้ว่าพื้นเพของข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าชาติพันธุ์ของมันอยู่ที่บางคล้าฉะเชิงเทราแต่เขาไปได้ดีที่
ศรีสะเกษ
เต็กน่องปรับออยเดงแม่นบอ ขอให้พวกท่านภูมิใจว่าพวกท่านนี้ ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติสังคมแล้วก็สังคมโลกนะครับ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพอรอพารวยด้วยข้าวหอมมะลิบรรลือโลกที่ศรีสะเกษ